สวัสดีครับ อยู่กับผมต้นไม้คอปแมนในรายการเมนูตาโต วันนี้นะครับผมมี โกโก้หนึ่งถุง อยากรังสรรค์เมนูที่แปลกใหม่ เร้าใจแต่ผมไม่ได้เป็นคนทำเองนะผมมีบาริสต้าคนสวยคนเก่งของผมเนี่ยเป็นคนทำให้เดี๋ยวขอเชิญพี่นกยุงหน่อยครับผม พี่นกยุงคนสวยครับ
ค่ะน้องยุงครับ
วันนี้ ผมมีโจทย์ให้พี่นกยุงหน่อยครับผมเนี่ยอยากได้เมนูที่แปลกใหม่
อือฮึ
เร้าใจจากผงโกโก้ของเรา
ครับผม
มีเวลาให้พี่นกยุงรังสรรค์สองชั่วโมง
ครับ
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้
แน่ใจ
แน่นอน
ในเมื่อพี่นกยุงมั่นใจขนาดนี้อีกสองชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ และนี่ก็เป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วพี่นกยุงพร้อมยังครับ
พร้อมครับผม
ไอ้ยะงั้นผมขอชื่อเมนูหน่อย
ชื่อว่า Galaxy Mint ค่ะ
Galaxy Mint โหแค่ชื่อเมนูผมรู้สึกว่าลอยไปถึง Galaxy Universe ไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมชักอยากรู้แล้วว่า เมนู Galaxy Mint เนี่ยเป็นยังไงช่วยพาผมไปลอย Galaxy หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลย
ไปเลย เริ่มเลยไหม
ได้เลย
อ่า
ตัวแรกจะใช้เป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งแท้ ใช่ แล้วก็เป็นไซรัปซินยอริต้ากลิ่นมิ้นท์ค่ะ
หอมชื่นใจ
อืมแล้วก็ใส่โซดาค่ะ นี่กัปตันของเราที่ล่องอวกาศวันนี้คือผงโกโก้คอปแมน
ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ที่สุด
หอมนุ่มไหมครับ
ที่สุดค่ะ
ผมเนี่ยหอมไหม
อุ้ย
หอมเลย
อุ้ย มา
เดี๋ยวจะหลงลอยในอวกาศเดี๋ยวไปเริ่มชงกันเลยดีกว่าครับเออ
ได้ครับผม
วิธีทำเมนูนี้ทำไงบ้างครับพี่นกยุง
โอเค อันดับแรกก็เตรียม base ก่อนนะคะ จะใส่เป็นไซรัปมิ้นท์นะคะ อันนี้ใส่ ยี่สิบ กรัม
ครับผม
อันนี้เพื่อเพิ่มความหอม
แค่เทก็หอมแล้ว
แล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ อันนี้ใส่แค่ สิบ กรัม
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตใส่โซดาเพื่อคนก่อนนะคะ
ครับผม
อันนี้คนให้เข้ากันก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นไซรัปค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึง โอเค อันนี้ได้แล้ว ก็จะใช้เป็นแก้วตวงนะคะ จะใส่น้ำให้ เอาน้ำโซดาให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้ได้
ครับ
ได้ประมาณ
ใส่ให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ใช่
นะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตตักน้ำแข็งสักครู่ค่ะ
ครับผม
โอเค
นี่แค่สีก็เหมือนล่องลอยอยู่ในกาแล็กซี่ครับตามชื่อเมนูเลย
สวยไหม ใช่ โอเค อันนี้ก็เตรียมเบสเรียบร้อย
อ่า
ต่อไปจะใช้เป็นโกโก้ค่ะ ผงโกโก้สุดสุดเท่ของเราใช้เพียงแค่
ครับ
สาม กรัมนะคะ เพราะว่าคอปแมนค่อนข้างเข้มข้นค่ะ
หอมนุ่ม
ย่า
หอมเหมือนผม
อุ้ย
<laughs>
มาอีกแล้ว ใส่น้ำไปแค่พอละลายนะคะ หนูจะใส่ประมาณแค่ สิบ กรัมก็พอ ก็คนให้แตกค่ะ ค่อนข้างละเอียดนะคะละลายง่าย
ถือว่าเข้มข้นมากนะครับโกโก้คอฟแมน
ใช่ครับ ใช่ โอเคถ้าได้แล้วก็เทเลย
แล้วก็ได้แล้วนะครับสำหรับเมนู Galaxy Mint ของเรานะครับ มีแนะนำวิธีการชิมไหมครับพี่นกยุงว่าควรจะชิมแบบไหน
อันนี้ ได้อันนี้ก็จะง่ายๆหน่อยก็คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมเลยพอมันจะทำให้สดชื่น
แบบยกดื่มหมดเลยได้ไหม
ก็ได้ได้เลย
อ๋อยกแบบนี้เลย
ได้เลย
อ๋องั้นเดี๋ยวมาคนกันดีกว่าครับได้
โอเค เอาช้อนนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ เราก็คนนะครับอืม
โอ้
โอเคหลังจากคนเสร็จแล้วนะครับเราก็เทใส่แก้วชงชิมของเรา
หอมมิ้นท์เลย
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วมาชิมกันดีกว่าครับตามธรรมเนียมเดิมของเราในการก่อนชิม
เชียร์
เชียดอ่า
อืมเป็นไงบ้างคะ
อืม รู้สึกเย็นครับ แล้วก็มีความนุ่มนวลของโกโก้ และสุดท้ายเลยรู้สึกเหมือนล่องลอยอยู่ในอวกาศ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
อ่าสดชื่นเวอ
อืมสดชื่น
ร์
กลิ่นมิ้นท์กลิ่นอะไรมาเต็มแต่ว่าโกโก้เนี่ยยังนุ่มปลายนวล อยู่ติดปลายใช่ครับ
หอมใช่ไหมคะ ถ้าสนใจเมนูนี้ก็สามารถไปชงชิมตามที่บ้านได้นะคะ
ชงง่ายด้วย และถ้าลูกค้าสนใจวัตถุดิบหรือต้องการสั่งซื้อวัตถุดิบของเรานะครับโกโก้สามารถสั่งได้ที่ Facebook กาแฟสดคอฟแมนหรือ แอดไลน์ Coffman Coffee และถ้าเกิดชอบคลิปนี้ของเราสองคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Coffman X Rico ของเราไว้ด้วยนะครับและวันนี้จะพบกันใหม่ในรายการเมนูตาโต